ทุกคนคะโหสวยมากอ่ะ
ใช่
ไม่เคยผิดหวังเลยนะ enjoy มาอุทยานแห่งชาติไทรทองทีไร มันอย่างนี้ทุกที มันสวยอย่างนี้ทุกที
และปีนี้ครับดอกกระเจียวเนี่ยเขาบอกว่าแน่นกว่าทุกปีนะครับและปีนี้พวกเราพามาเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติไทรทองครับนอกจากทุ่งดอกกระเจียวแล้วครับพลาดไม่ได้เลยครับการมาพิสูจน์ความเสี่ยวที่ผาหำหดครับและปีนี้ครับที่ลานกางเต็นท์ผาพ่อเมืองเนี่ยมีจุดชมวิวจุดใหม่ครับเป็นสกายวอล์กที่เป็นจุดชมวิวยื่นออกไปนะครับเห็นวิวสวยมากครับ
ข้างหลังเรานี่ก็เป็นทะเลหมอกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทะเลหมอกธรรมดานะ
แล้วเดี๋ยว
แต่ว่านี่คือน้ำตกหมอกอ่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยว
มันเหมือนน้ำตกอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินไล่ล้อไปเรื่อยๆคาดว่าเราจะเดินเข้าไปในหมอกกันเลย
ใช่ค่ะทุกคนลองดูข้างตรงนั้นในของ enjoy ดิ มันเหมือนแบบน้ำตกอ่ะนึกออกปะตรงเนี้ยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นภูเขาเควต้าใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็มันเหมือนก็แบบเหมือนแบบหมอกมันไหลลงมา เหมือนน้ำตกอ่ะ ถ้ามันไหลนิดนึงนะโอ้โห
และจุดที่
คือตรงที่ทุ่งดอกกระเจียวอยู่คือตรงที่หมอกขึ้นตรงนั้นแหละครับ
ใช่
คือตอนเนี้ย คาดว่าดอกกระเจียวกำลังอยู่ในหมอกแบบมิดเลยอ่ะ แล้วเราต้องเดินตรงนี้
ต้องเดินหาข้างบนอะไรก็เมื่อกี้เห็นภูผาข้างบนเลยเมื่อกี้เปิด
เออ ก็
เดี๋ยวเราไปดูดอกกระเจียวกันนะคะ
ค่อยๆเดินไปสองกิโล
ค่อยๆเดินไป ตอนนี้หมอกก็เริ่มมาเรื่อยๆพัดมาเรื่อยๆโอ้สวยอ่ะ
โอ้ลมแรงมากเลย
โหสวยทุกครั้งที่มา หมอกก็แบบแน่นๆเลยอ่ะ ไปค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูดอกกระเจียวกัน
ขอเริ่มต้นการเดินทางแต่เช้าเลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าการเดินทางตอนเช้าของเราเนี่ยเริ่มต้นจากตัวเมืองชัยภูมิครับ คือการหาที่พักในช่วงเวลาที่พีคที่สุดของดอกกระเจียวเนี่ยโอ้โหละแวกใกล้ๆอุทยานเนี่ยไม่ได้หาง่ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไปนอนในเมืองนะครับแล้วก็ใช้วิธีตื่นแต่เช้ามืดเลยครับตั้งแต่ตีห้าเนี่ยเราออกจากโรงแรมแล้วตรงมาที่อุทยานแห่งชาติไทรทองเลยครับแล้วก็มาตรงจุดบริเวณที่เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนนะครับเพราะว่าพวกเราขออนุญาตบินโดรนมาด้วยก็เลยต้องมาติดต่อตรงนี้ก่อนแล้วก็แผนของเราคือเดี๋ยวจะขึ้นไปตรงจุดนี้ด้วยรถสองแถวครับ
ถ้าถ้า
ครับผมขึ้นคันนี้เลยนะครับ
ใช่นี่คือที่ไหนพี่
ครับผม
ทีนี้อุทยานแห่งชาติไทรทองครับฝั่งผาคำหดครับผม
อันนี้นี่ฝั่งที่ทำการใช่ไหมครับ
ฟังผาทั้งหมด
เนี่ยใช่
ฝั่งขึ้นไปอีกเก้ากิโลนะครับ ก็เจอ
อ๋อสัมภาษณ์อยู่ว่าฉันว่าถาม
จะเป็นจุดแรกนะครับผาชมดาวก็จอดให้ถ่ายรูปรีแลกอะไรประมาณสิบห้านาทีเนาะ
อืม
แล้วเราก็ไปต่อประมาณสามร้อยเมตรถึงผาพ่อเมือง
อ๋อ
คือรถเนี่ยจะจอดได้แค่ผาพ่อเมืองทุกคันนะครับ จะไปต่อไม่ได้แล้ว ฝั่งขวามือของผาพ่อเมืองนะครับ จะเป็นสกายวอล์กเพิ่งทำใหม่ปีนี้ครับผม
ค่ารถนะครับก็คนละเจ็ดสิบบาทนะครับอันนี้เขารวมไปกลับเลยนะครับเส้นทางเนี่ยเราก็ต้องมีส่วนหนึ่งเนี่ยต้องวิ่งผ่านน้ำเป็นฝายเล็กๆตรงนี้ครับ หลายคนถามเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าถนนดีไหมขับรถเก๋งนะขึ้นไม่ได้หรือเปล่านะครับก็ให้ดูเส้นทางนะครับว่ามันจะเป็นถนนแบบถนนซีเมนต์แบบนี้ครับยาวไปจนถึงด้านบนผาพ่อเมืองเลยครับ ทางก็ไม่ค่อยได้ชันมากหรอกนะครับ ก็มีหลายคนเหมือนกันครับ ขับรถเก๋งเนี่ยมากางเต็นท์นอนด้านบนที่ผาพ่อเมืองนะครับ แต่ทริปเนี้ยรถตู้เราคงขึ้นไม่ได้ครับ แล้วก็มาถึงจุดแรกจุดแรกครับ ที่เขาให้เราลงถ่ายรูปกันได้ก่อนนะครับ ตรงนี้ครับลานชมดาวครับ จริงๆจุดเนี้ยอยู่ใกล้ผาพ่อเมืองนะครับ ห่างกันประมาณ สามร้อย เมตร คือถ้าใครมากางเต็นท์ที่เนี่ยจะเดินมาจุดเนี้ยแล้วชมพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้ไกลมากครับ
บินยังไงไม่เห็นอะไรอีกแหละ
หนาไปจนไม่เห็นอะไร
บินไม่ถึงอ่ะ
หนาไป
แต่หมอกแน่นมากเลยครับ ตอนนี้เวลาประมาณสัก เจ็ดโมงเช้าได้นะฮะ
ครับผมสี่สิบห้านาที
สิบห้านาทีเนาะ
ครับผมได้ครับ ก็จะรออยู่ตรงนี้แหละครับ
ครับผม
ครับ
โอ้ยหมอกหนามาก
ที่ไหนนะครับ พี่ตั้มพี่ตั้มโอเคพี่ตั้มจะรออยู่รอสิบห้านาทีนะครับทุกท่าน
หมอกหนามากผาชมดาว
จุดแรกค่ะทุกคนค่ะ อู้ หนาวอ่ะ
หมอกเยอะมาก
สวัสดีครับ
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย ตรงนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ ผาชมดาว
ก่อนนะครับระวังนะครับนี่นี่เร็ว
หมอกเพียบเลยอ่ะ หมอกแบบเผา
อืม
ตอนแรกกะว่าจะไม่ใส่เสื้อคลุมมา
ตอนแรกยังนึกว่าจะเจอหมอกไหม
เพราะว่าข้างล่างมันข้างล่างมันไม่หนาวไง ก็กะว่าไม่ใส่เสื้อคลุมมาดีกว่า ปรากฏว่าขึ้นมาข้างบนหมอกเพียบเลยก็เย็นเลย
อุ้ยลมแรงด้วยอ่ะ
ลมก็แรง ว้าเอ้ย
มันพัดทะเลหมอกฉันปลิวไปหมดเลย เฮ้ย
ลื่นนะ
อืม <laughs> อุ้ย อุ้ยลมแรงมาก อืม แต่ยังดีมันยังจางจางจาง
หนาวจังเลย หนาวจังเลยขอกอดนะ
อ่าแล้วครับทุกคนเรามาถึงลานกลางเต็นท์ด้านบนเลยครับที่ใกล้ๆกับริมหน้าผา นี่ตรงนี้จะมีแบบทั้งห้องน้ำนะครับแล้วก็ร้านอาหาร แล้วก็อยู่ติดใกล้กับริมหน้าผาด้วยมีของกิน อืม เขาบอกว่ามีสกายวอล์กอันใหม่อยู่ภาค นู่นภาคนู้น
อ๋อ เป็นจุดชมวิวอ่ะ
อ๋อนี่ไงสกายวอล์กที่เขาว่ามันก็เหมือนกันระเบียง
เป็นจุด เป็น มันก็เป็นระเบียงชมวิว
เสียวลื่นเนี่ย ฝั่งลานกางเต็นท์นี่เห็นวิวกว้างเหมือนกันนะ อืม คำเตือนด้วย อ๋อไปได้ครั้งละห้าคน อืม หุยทะเลหมอก
ว้าว
เห็นแล้ว
ตกใจหมดเลย อย่างนี้ตรง
สวยเลย
บริเวณหน้าผานั้นก็สวยเลยนะ
อืม
ตรงผาหามโหดอ่ะ ก็จะขาวหมดเลย
ถ้าเราเดินไปนิดนึงเราเข้าไปในหมอกแล้วนะ
เออ เอนจอยมาอุทยานแห่งชาติทรายทองทีไร มันอย่างนี้ทุกทีมันสวยอย่างนี้ทุกที
ใช่ข้างหลังเรานี่ก็เป็นทะเลหมอกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะไม่ใช่ทะเลหมอกธรรมดานะแต่ว่านี่คือน้ำตกหมอกอ่ะ
แล้วเดี๋ยว ใช่แล้วเดี๋ยว
มันเหมือนน้ำตกอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินไล่ล้อไปเรื่อยๆคาดว่าเราจะเดินเข้าไปในหมอกนั้นเลย
ใช่ค่ะทุกคนลองดูข้างตรงนั้นในของเอนจอยดิมันเหมือนแบบน้ำตกอ่ะนึกออกปะตรงเนี้ยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นภูเขาเควต้าใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็มันเหมือนกับแบบเหมือนแบบหมอกมันไหลลงมาเหมือนน้ำตกอ่ะถ้ามันไหลนิดนึงแล้วโอ้โห
และจุดที่อ่าทุ่ง ทุ่งดอกเจียวอยู่คือตรงที่หมอกกำลัง
เออใช่
คือตอนเนี้ย คาดว่าดอกกระเจียวกำลังอยู่ในหมอกแบบมิดเลยอ่ะ
ใช่
แล้วเราต้องเดินไปตรงนู้น
เดี๋ยวต้องเดินไปตรงผาหางหดอะไรก็เมื่อกี้ยังเห็นภูผาหางหดอยู่เลยเมื่อกี้เปิดอ่ะ
เออ ก็
เดี๋ยวเราไปดูดอกกระเจียวกันนะคะ
ค่อยๆเดินไปสองกิโล
ค่อยๆเดินไปตอนนี้หมอกก็เริ่มมาเรื่อยๆพัดมาเรื่อยๆโอ้สวยอ่ะ
โอ้แต่ลมแรงมากเลย
โอ้สวยทุกครั้งที่มา หมอกก็แบบแน่นๆเลยอ่ะ โอ้ Next destination
ระวังลื่นด้วยนะครับ
โอเค เป้าหมายต่อไปก็คือ
ผาหมดครับ
ผาหำหด
เพราะว่าผาหมดจะอยู่ใกล้ๆเลย
และแน่นอนว่าฉันจะไม่ไปยืน ฉันกลัว
คือถ้ายืนก็มองไม่เห็นวิวไม่ไม่น่าจะเสียวนะครับ โอ้มันจะเห็นแต่ขาวๆมาก
เจออีกทีก็คือร่วงลงไปแล้ว
เลยแฮะ
แฮ่ จุ๊บจุ๊บโอ้ย ฉันดูกระโปรงตัวเอง
โถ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 
ดึงกระโปรงขึ้นไป ใครแกล้งหนู รู้ได้ยินเสียงลมไหม รอฉันด้วย ผาคำหดสองร้อยสามสิบเมตร ระวังทางลื่นชัน
I've been thinking about you. So beautiful and lovely. I wish you could see it all the way I do.
บอกว่าถึงแล้วนะ คนยืนเต็มเลยตรงนั้น
So pure and true.
And I've seen you in the sun,
ว้าว สวยมาก
ว้าว
shining warm upon your skin.
น้ำร้อน
Young feet wandering in the harbor there,
โอ้โห ดูหมอกนะ
and every summer since.
หมอกฟุ้งฟิ้งอู้ดูดีตรงนี้ก็สวยนี่
ตกนะ
โอ้โหสงสัยต้องนั่งจิบกาแฟตรงนี้แล้วแหละ
โอ้โห
กินกล้วย ถึงแล้วอ่ะอุ้ยหมอกมันไหลไปนี่นะ
And your song is alive.
เพราะตรงนั้นมันไหล
It's filling all the
มันไหลเข้า
เข้าหมดเลยอะ
เข้าสวนดอกไม้แล้ว
empty eternity within these walls, within your precious heart.
ก็ยังไม่ถึงทุ่งดอกกระเจียวนะคะ
ยังเลย เดี๋ยวหาหาหาหมดกันสองร้อยเมตรจะไปถึงไหน
<laughs>
โอ้โหถึงแล้ว
โอ้จะได้จะจะได้ไปถึงตอนไหนเนี่ย เพราะมันก็จะแวะไปเรื่อยๆตลอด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  ใช่ไหม ตรงนี้ก็สวยนะ
And the days can be
ภูดิ
อืม
cruel. I know the hours take a toll. I know it's hard to open up the door and let me see inside. But the dark is alright. I'm not bothered by the quiet, and a secret is a welcome thing. My arms are open wide. My arms are open wide.
สวยตลอดทางเลยครับ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเป้าหมายต่อไปผาหำหดครับ
ใครเป็น นางนายแบบแล้วเนี่ยแย่จัง
น้องไปไม่นั่ง
เดี๋ยวเราเดินต่อครับผม เดี๋ยวไม่ทันหมอกที่ทุ่งดอกกระเจียว
เราไปพุ่งไปเลยไหม
ใช่พุ่งไปได้ไหม มีทางลัดไหม
พุ่งไปเลย แบบแบบพุ่งไปเลยก็คือไม่แวะแล้ว
อืม
ขอให้เห็นสวยแค่ไหนก็จะไม่แวะ
โอ้โห
แน่วแน่
แน่วแน่
ไม่ว่าอย่างไรเราก็ไม่แวะ เราก็ไม่แวะที่ไหนทั้งนั้น
อ้าว ไปแวะไหน
เราไม่แวะที่ไหนทั้งนั้น
มาถึงจุดที่เป็นทุ่งบัวสวรรค์สองนะครับ จุดนี้เนี่ย ยังบานน้อยอยู่นะครับ
ใกล้ๆเลย
แต่ทุ่งหนึ่งเนี่ยจะบานเยอะกว่านี้นี่ผมยังเดินไปไม่ถึง เดี๋ยวเราแวะตรงจุดนี้ก่อน มาดูรอบๆตรงบริเวณนี้ก็จริงๆมันก็ขึ้นขึ้นเยอะอยู่นะ
นั่นขึ้นอยู่ข้างทางเลย
แต่ว่าตรงทุ่งหนึ่งมันแน่นกว่านี้เยอะมากไง
ก่อนนั้นนะ
อ่ะมุมนั้นดอกกระเจียวโผล่ขึ้นมากลางทางเลยครับ
ก่อนนี้ขึ้น
ถ่ายรูปมุมนี้ก่อน
ดูดิ
นอกคอก
โอ้โหนอกห้อง
ใช่ไหม
อืม
เรียกว่า จับไม่เอาใส่รองเท้าให้เขาเบิ้ง ใช่ โอ้ถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ย
ไป
ว้าว สวยเลยอะ
เฮ้ย
เราไปทุ่งถัดไปไหม
เรื่องนี้มัน หมอก เหี้ยแล้ว
หมอกสวยเลยอะ
เฮ้ย ของไหวนะ
โหหมอก
ตรงนี้ก็มีหน้าผานะแต่ว่า
มองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นเลยขาวจั๊วะ
พี่เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ถ่ายภาพนิ่งตรงนี้ภาพหนึ่ง
โอเค
บุตร ช่องแคบมะละกอ ว้าวถึงแล้ว
เฮ้ยโหนั่นแน่นมาก
แน่นมาก
โหแน่นจริง ไปครับไปครับ
แน่นมากต้องบอกว่าปีนี้แน่นของจริง
อืม เดี๋ยวนะ ขอซูมไปให้ดูตรงนั้นโอ้ยจริงว่ะ
แน่นจริง
จริงด้วยอ่ะ โหแน่นจริงว่ะ
แน่นจริง โหทุกคนคะปีนี้มันเยอะมากจริงๆอะ
แน่น
แน่นแน่นสุดในหลายๆปีที่ Enjoy เคยมาเลยอะ โห แน่นแบบถ้าอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกว่ามันแบบ ถ้าดูในรูปนึกว่าเอา Photoshop แปะทีละดอกทีละดอกทีละดอกแต่ว่าจริงๆคือมันแน่นมาก แน่นมาก โหทุกคน ตอนนี้อาจจะไม่เห็นนะ แต่เดี๋ยวให้พี่บอยซูมให้ดูนะคะ และจะบอกว่านี่ไม่ใช่การ ใช้ อู้ ดอกโตแล้วก็สวยแน่นเลยอ่ะปีนี้ แต่พวกเรา
เออ ไม่รู้ว่าจะถ่ายตรงไหนก่อนดี เยอะจริงๆ อื้อหือสวยไปหมดคือรู้สึกตรงนี้แน่นคือมันออกแบบ แต่ละตารางเมตรมีหลายดอก
มันเยอะมาก
<laughs> แน่นเลย
เยอะเหมือนแบบถ้าเรามองยืนดูตรงนี้เหมือน
อ้าวไปถ่าย อยากถ่ายอะ
สวยในระดับที่ enjoy รู้สึกลนลานว่าเอ๊ะจะเริ่มตรงไหนก่อนดี นะ
ดอก
สวยแบบ เอ๊ะ ยังไงดีนะจะเอายังไงดี
อื้อหือสวยไปหมดคือรู้สึกปีนี้แน่น
แน่น
คือมันออกแบบ
ใช่
แต่ละตารางเมตรอะ
ใช่
มีหลายดอก <laughs> แน่นเลย
ดอกมันเยอะมากอะเยอะเหมือนแบบถ้าเรามองยืนดูตรงนี้เหมือนแบบใครเอา Photoshop แล้ว copy paste copy paste
I've been thinking about you,
โอ้ เออ
นะ
สวยนักท่องเที่ยวก็เยอะด้วย
<laughs> นักเที่ยวก็เยอะเพราะวันนี้เป็นวันหยุด
so beautiful and lovely.
เจ้าหน้าที่บอกพวกเราว่า ดอกที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้บาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
I wish you could see it all the way I do.
เต็มแล้วนะครับ ก็คือภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ย พวกเราถ่ายกันวันที่ สิบ กรกฎาคมครับ แล้วก็ยังสามารถมาเที่ยวชม
So pure and true.
ความงาม ของดอกกระเจียวแบบนี้ได้อีกหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะครับ ใครที่ พลาดมาหลายปีแล้ว
And I've seen you in the sun,
ไม่อยากให้พลาดปีนี้เลยครับ พลาดปีอื่นได้ พลาดปีนี้ไม่ควรพลาดจริงครับ
shining warm upon your skin.
และใครที่ถาม มาว่าช่วงเวลาไหนดีที่สุดนะครับผมแนะนำเลยว่าต้องเป็นตอนเช้านะครับ
Young feet wandering in the
ถ้ามานอนที่นี่นอนใกล้ๆได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าอยาก
and every summer sin.
จะให้มาตั้งแต่แบบเจ็ดโมงเช้าเลยครับ เห็นหมอกสายหมอกเนี่ยจะสวยมากเลยครับ และมีโอกาสดีอาจจะได้เห็นทะเลหมอกด้วยนะครับ
And your song is alive. It's filling all the empty eternity within these walls, within your precious heart. Mm. Mm.
โอ้ทุกคนคะ เท่าที่เราสังเกตดูเมื่อกี้นะ มันจะเริ่มมีบางดอกที่มันแบบเริ่มเป็นสีดำๆแล้วนะ แต่ว่าดอกสวยๆก็ยังยังมีอยู่ คิดว่าฝนอาจจะตกหรืออะไรแบบนี้เนาะ
ก็คือถ้ามีฝนตกเนี่ยหลังจากเนี้ยดอกบางดอกก็อาจจะฉ่ำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารีบมาก็ดีนะครับ เพราะตอนนี้ยังแน่นอยู่มากเลยครับ แล้วก็ที่ลานจอดรถที่ทุ่งหนึ่งครับบังเอิญเจอครับ
นี่ครับ
น่ารักมากครับ
เหรอครับ คุณป้าครับนี่กล้วยอะไรครับเนี่ย
หักมุกค่ะ
ขายหรือเปล่าครับ
มันมีอันนั้น
ขายย่างย่างขายใช่ไหมครับ
จะให้ย่างให้กินฟรี
ฮะให้กินฟรีเหรอครับโอ้ยผมไม่เคยกินเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสุกเดี๋ยวก็สุก
เปล่าไม่ใช่ไม่เคยกินฟรีเลย
มาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพครับ แล้วคุณยายเก็บมาจากไหนครับเนี่ยอันเนี้ย
ที่สวน
ที่สวนเหรอครับอยู่แถวนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อของลูกสาว อุ้ย
ต้องไปซื้อแถวแถว
กำลัง กำลังสุกเลยอ่ะ
แถวสะพานหันเนาะ
อ๋อ
แต่ก่อนสมัยก่อน
หายากอ่ะเคยกินแต่กล้วยน้ำว้าตอนเนี้ย
กล้วยหักมุก
กับกล้วยหอมอะไร
อร่อย แต่มันอร่อยที่ย่างเท่านั้นแหละ
กล้วยหอม ใช่ไหมเพราะว่ามันสุกยากเหรอครับ
<laughs> มันกรอบมันหอม
อ๋อ
เนี่ยเราก็เอาไปใส่ปากตัวนี้
คุณป้าย่างให้กินฟรี
ย่างให้ฟรีเดี๋ยวสุกก่อนมากินเลย
ฮะ เนื่องในโอกาสอะไรเหรอคะ
กินเฉยๆ <laughs> มาเที่ยว
มาเที่ยวบ้านลูกสาว
เนื่องในโอกาสเป็นนักท่องเที่ยวเหรอ
อ๋อ มาเที่ยวบ้านลูกสาวก็เลยเอาของลูกสาวมา
ป้าเป็นคนที่ไหนคะ
ในชัยภูมิเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ตัวเมืองลูก
อ๋อแล้วก็มา
เอาเอาแล้วแล้วเตาไฟนี่ของใครครับ
เราก็หยิบไปหยอดในใส่ปากมันนะ
แล้วแล้วเตาไฟนี่ของใครครับคุณป้า
เตาของคุณคุณป้าก็เอาเตามาเองเหรอคะ
ไม่
อ๋อของร้าน
นั่นแหละ
อ๋อของร้านเหรอครับพี่
ปั้นฮะ
เด็กปั้น
อ๋อ
ทุกปีผู้ว่าจะให้เราทำอย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยวนะนี่กาแฟกาแฟดริปอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
แล้วเทได้เลยปะ
เฮ้ย แล้วลงแก้วไหนอะ
นี่แหละครับ
ลงแก้วไหนอะ
ครับหยดไปครับค่อยๆหยดแล้ว
เลยลงมาฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาน้ำใส่อีกเดี๋ยว
ไม่ได้น้ำหมด
เดี๋ยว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 
นี่ร้านนี้นี่กิมมิกอะไรเนี่ยแบบเยอะแยะมากมาย นี่ร้านนี้นะครับถ้าสนใจนี่ร้านกาแฟดริปนี่ดริปกันแบบเป็นหอคอยเลยนะ ดริปแบบหอคอย กินได้จริงเหรอเนี่ย
เออไม่ครับพอบเฉยๆครับ
หอเฉย
พอบเฉย
สุดยอด เนี่ยเครื่องเครื่องดริปเขาดูโคตรเท่เลย อือหือ มัน นี่ กาแฟดริปของร้านนี้ เฮ้ยสุดยอดอ่ะ โอ้โห
กาแฟมะพร้าวเป็นมะพร้าวน้ำมะพร้าว
ใช่ครับ
น้ำมะพร้าว
เป็นเป็นไซรัปครับ
อ๋อเป็นไซรัป
แล้ว อันนี้ใช้ได้จริงไหมครับ
อันนี้ได้จริงครับ
อันนี้ใช้ได้จริงนะโอ้ยกาแฟดีมั้ย อืม
ก็ถ้าใครสนใจนะครับร้านนี้อยู่ตรง ทุ่งหนึ่งนะครับตรงบริเวณลานจอดรถครับ ลองมาดริปกาแฟดูได้ครับถ่ายรูปเขาไม่ว่านะครับแล้วก็อาจจะอุดหนุนเขาสักหน่อยนะครับ
My arms are
อะไรครับควัน
ถ้ายังไม่ลงไป โอ้โหมีควันด้วย
ครับ
โอ้โห
ต้องต้องเอาปากไปลอง
แล้วแล้วยังไงครับ เราต้องเอาปาก <laughs> ลองกินตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงแก้วนั่นแหละครับ กินได้แล้วครับ
ควันด้วยเห็นไหม ต้องถ่ายเตี้ยๆได้เห็นควันด้วย
มันส่วนมากย่างแล้วจะแจก
แล้วมาเที่ยวแถวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ลองกินดอกกระเจียวดูหน่อยครับ ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับ เฉพาะฤดูกาลเท่านั้น